สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะนายนั่งมาแล่งภาษากลาง ยินดีต้อนรับนะคะสู่ร้านกาแฟสด กับตันนะคะชอลัดดาเอสบานนายนั่งจังงูนะคะ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนนะระหว่างรอลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะคุณออด สาราดีค่ะ เสียงชัดไหมอ่ะพี่บ้าว เสียงชัดไหมอ่ะคุณอะไรเนี่ย ตันไม่ทันเดี๋ยวนะ คุณ เอ เอส วี ไอ เอ็น เสียงชัดนะคะเสียงชัดหัวใจรัวรัว ล่วงสวัสดีล่วงสงขลาค่ะ คุณสุริยา สวัสดีค่ะ พี เจ บี ไม้แก้ว เดทมัน ชัดมากอะพับชัด ผมไม่กลองอยู่ผันนี้มั้ง ทำไมด้วยมัน แป๊บนึงอ๋อ พี เจ บี สวัสดีค่ะ พี เจ บี ดีเจเสียงดีนะคะ รู้สึกว่าพีดีเจเสียงโปรร้องเพลงกันเขามีเมียแล้ว นะคะ วันนี้ก็ ก็ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะได้นะคะวันนี้ร้านกาแฟสดกับตันชอลัดดาก็ เปิดนะคะตั้งแต่ตีเก้าจนถึงตีตีหกวันเย็นนะคะถ้าว่าผันปื้อก็แวะเข้ามา ได้นะคะ แล้วก็มีชา ล่ายางชาแดงชามะนาว ชาอัญชันชามะลิไต้หวันนะคะชาเลมอนชาซีลอนก็มีนะคะชาแอปเปิ้ลชามะลิไต้หวันชาแดงไต้หวันก็มีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมนะคะ มีงานอะไรก็เรียกได้ค่ะพี่ออดมาแล้วออดเสียงชัดโอเคค่ะมิสเตอร์อะไรเนี่ยมิสเตอร์ มิสเตอร์ ยอสซามี่คุณชนะนะคะสวัสดีพี่บูอภิรมสวัสดีค่ะ ใส่ชุดนี้ไปไหนไปขายของค่ะ <laughs> ใส่ชุดขายของ เล่งเสียงหนูนุยที่ครับ ล่วงสงขลา ล่วงสงขลาเนี่ยจริง จริง แม่งจริงว่า ว้า ไม่ค่อยปนัดไม่ค่อยนัด สวัสดีครับ ผมนายเทงครับผมอ่า วันนี้นะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ผีล่วงสงขลาไอ้แรงไอ้นุ่นนุยไอ้นุ่นนุยอยู่ในแป้งเลยครับ มาแล้วมาที่อ่าฮะ หนูนุยไอ้หนูนุยเออหนูนุยอยู่ไหนหนูนุยฟังเสียงก่อน ไหนอะเตง วัดนี้เตงเหรอ อ๋ออันดูหนุ่ยมึงตื่นแล้วยังอ่ะหนูดิป่านี่วันแดง วันเที่ยงแล้วอ่ะหนูนี่ตื่นได้แล้ว เอาผีล่วงช่องคลายอีกวังเสีย ไอ้เพื่อนตื่นไม่รอดเตงเหรอ พันผู้อ่ะหนูนี่ เพื่อนอยู่ในแป้งร้อยนี่ อ่ะพันผู้ก็ ไอ้หนูนุ้ยไม่ตื่นดีพี่น้องอ่ะ อ่ะวัดดีกับ พี่บูอ่ะพี่ร่มครับวัดดี ครับภาพแจ้งมากมากวายติดกดอะไรมาแล้วอ่ะ อ่าชุนชุน อืมเดี๋ยวพี่น้องก็กรองผันเพื่อแล้วนี่เอา สามคน โอเคได้นะ พี่อะไรนี่ไส้บุญชุ่มเอาวัดดีพี่ชายบุญชุ่มวัดดีครับ พี่ล่วงน้อยรักวัฒนธรรมพี่เบวี่วินวินเทจวินเทจ ร้อยเลยว่าวินเทจแน่นอนเลย นัตยาวัดดีนัตยาครับ ยินดีกับป้อมผีล่วงน้อยนะครับวัวชนเนาะเล่นวัวกันร้อยผีบ้าวัวชนต้อง เอฟ เอ็น เอส มาทุกวันเละกินข้าวเลยยังตามไหนนั่งขอบคุณครับ นัดภาษีตาออกชื่อไม่หมดของข้ออภัยด้วยนะครับผมในไอทีคุณปรายุทธแจงวัง อ่ายินดีต้อนรับนะครับสู่เฟซน้องแอนนะครับ คนช่วยโอโร <laughs> อ๋อตาคนช่วยโอโรเดี๋ยวต้องพบกับน้องน้องน้องนางเอกกับนางเอกนางลุ่มมันนางเอกมา อ่าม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 าพี่น้องเออมากินกากแคว อ่านางเอกน้องลุ่มมาเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ คุณอภิสิทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ พี่เบวี่วินเทจ คุณประเสริฐสวัสดีค่ะบู้ภูเก็ตจัดเจน หายอ่านไม่ทันพี่น้องขอบคุณมากๆค่ะหนูนุยไปเล่นน้ำคลองกับเด็กเชียงวา วาย <laughs> เล่งชะมอย ไผ่ร่มเล่งชะมอ ชะมออยู่ไหนแป้ง แต่อยากเล่นั่งเอ็นนะครับรับรับเลยพี่น้องเออรับเลย ถ้าอยากเล่นั่งเอ็นนุยรับเล่งให้ถูกเสียงอ่าฮะ เดี๋ยววันนี้พี่ติง นะครับคนผู้ก็ขอบคุณมากสำหรับยอดกดไลค์กดกดแชร์นะครับนะ พันผู้ก็ถ้าไว้ผ่านมาที่บ้านไหนนั่งจังวุ้นนะครับอยู่หมู่ทางงานเลยตำบลท่าเรืออำอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ไว้เช้านี้ เต็มไม้เอามาเต็มครับเต็มเต็มเต็มดีครับ อ่าพอท่านี้บุญข้ามวัดดีครับวัดดีพ่อวัดดีพ่อวัดดีครับวัดดีครับวัดดีครับ อยู่หมู่สามนะครับตำบลท่าเรือฮ่าฮ่าอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้ หนังเอกอยู่ช่วยเลย นางเอกหนังลุงอยู่สวยหรืออยู่สวยอาฆาต ช่วยขาด มาแล้วนะที่กูเล่นนางเอกแล้วน้องยิ่งก็ก้าวก้าวมาเร็ว มันพื้อแล้วนู้ คนมาซื้อกาแควแล้วน้องยิ่งไปทำกาแควอยู่ครับอันในสวัสดีพี่ทำเน่าครับ มานางเอกอยู่ช่วยมานี่คนตาน้องยิ่ง
ทำไมเหรอคะพี่เท่งคะ
เขาว่านางเอกอยู่ช่วยโล
ใครคะพี่เท่ง
พี่ล่วงน้อย รักวัฒนธรรมฮ่าฮ่าลอยกันเลยพี่ล่วงเรา บวชหลายจ้าแล้วไม่มารู้ไหมคุณทำเน่าเด็ดพรมกับอ่ะอย่าหัวใจมารั่วรั่วแล้วหัวใจมารั่วรั่วแล้วกินข้าวก็ยังอ่ะพี่น้อง
กินข้าวกันหรือยังคะ
กินเลยยังอ่ะพี่โอ้ ถ้าว่าใครไม่กินข้าวที่เวป้านกินข้าวบ้านไหนนั่งได้นะครับนะแล้วก็ ช่วยอุดหนุนกากแควกันไม่ตังก็ กันเพื่อนน้องยิ่ง
ไม่มีเงินก็กินฟรีได้ค่ะพี่เท่งคะ
โอ้ไม่ตังกินฟรีได้เลยฮะนายนั่งใจดี ไม่ทันคำที่พี่น้องก็มากินข้าวกินน้ำคนนะครับ กว่าแจงสว่างเลววันเลย คำลง ก็อยากฟังไอ้เตียงร้องเพลงมั่ง
น้องอยากฟังจังเลยค่ะพี่เท่งคะ
อยากฟังไอ้เตียงร้องเพลง เอาหัวใจรัวๆครับ ไม่มีหัวใจเตียงไม่ร้องว่ารำมือเตียงรำเลยพี่น้อง เอาเลยครับ คำลงตั้งวงเหลวลาว ใจพี่บ่าวกินแต่เหล้าแล่ตา
เหล้าไม่มีเท่งก็ไปหามากับจะหนักกินเหล้าจนเมา
ลูกหัน พี่ไม่ทันกินข้าว พี่กินแต่เหล้าข้าวพี่คงไม่เอา
อย่าเสียทีนะดีกรีน้ำขาวอย่าเมาเสียแล้วเรามากินข้าวสักที
กับข้าวของเราก็ร้อยหันเลยมีทั้งตะมอยเฮกัวเล่นก็มี เฮ้ยโค้งเอามามักไว้ร้อยกันเลยกัวเป็ดปลาไหลเฮปลาดุกชูชี่ฮ่าฮ่า ยำกับของเราตามีแกงกะรอกเป็ดหมูจีมาเวอพวกเรา
เสร็จแล้วพอได้คลายความเมาเสร็จจากกินข้าวเราไปนอนกันไป
นอนบนแคร่อยู่ที่ข้างกองไฟ
พรุ่งเช้าวันใหม่
เราจะไปไทยนา สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ร้านกาแฟไปก่อนเร็ว อ่าไหนนั่งเหือแตกเร็วตะขยักเลยเต็มเจ้าบับ รับยินบอกกับสวัสดีครับลูกค้ามาเร็วบายบาย
สวัสดีค่ะ
บายบายค่ะพบกันไหม
พบกันใหม่ค่ะ
บายบายไปไปไป ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะ ไปเลยย้อนหลังนะครับ สวัสดีครับสวัสดีผมอ่ากดตรงนี้เร็ว นายนั่งเหงื่อแตกเร็วไปคนครับพี่น้องเออคอยมาพบกันไหมล่ะปูนปูน